เอาจั่งใด
เอาหยัง พู้นมาแล้วมาถือคลิปรถบ่เว้าแม่มันดอกกู
ลงบ่ ครับพี่จำได้พี่จำ เอาเร็วๆ
โอ้มีแต่เขาว่ากู
FC ข่อยสิได้มาด่าเจ้านี่
ครึ่งกับ61ครึ่ง
ฮะ
64ครึ่งกับ61ครึ่ง
ใส่ตัวใด64
มันหักคือว่า
64บ่
64ครึ่งตัวมัน61ครึ่ง
ตัวใดมันแก้มันกว้างมัน
ตัวนี้มันกว้าง
นั่นเบียร์ว่าจำกันลือเฮ็ดมาอีก มันมีแต่คำว่าเว้า มันว่ามีแต่ง่ายๆหมอน้ำมันใส่ได้อยู่ก็ใส่ไปก่อนนะกูว่า
ก็บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะห่วย
มันก็เฮ็ดล่ามไปเรื่อยๆกูเดี๋ยวมันเฮ็ดอยู่นี่นะกูว่าเบียร์บ่ได้เกี่ยวกับเขาของเสียกูนี่
ฮะ
อีหลี
<laughs>
ที่แล้วมือกูบอกครับบักเบียร์เฮ็ดคันเดียวกูเฮ็ด4คันว่าบ่ได้เกี่ยวก่อนกัน
อย่าดูถูกบักเบียร์
เดี๋ยวมาไปตลาดมันนี่บ่เกินบ่ายสอง
ไปเฮ็ดไสล่ะ
อย่างเร็วนะไปอันเอาอันนี้ไปซื้อๆ
คือบ่ไปเฮ็ดประเสริฐ
ให้ประเสริฐแหละ
อือแกเฮ็ดให้เร็วดี
นี่บักข้านนี่แหละนี่
นั่นล่ะ
มันต้องปลดโซ่เราจึงสิเฮ็ดได้ง่าย
ตัดแล่นยาวเลยบ่
นั่นจริงก็เรียนแนวแล้วหำ มันอ่อนเบิดแล้วนี่ยามใส่เข้าไปแล้วมันหยุ่มแยะๆเบิดแล้วนี่
เนาะ อืม บักโตคานขวางสิเฮ็ดจั่งใดสอดใหม่ได้บ่
แต่รายนี้บ่
เออลายนี้มา
มันก็ต้องหาวิธีแบบนั้นแหละ
สอดมาแต่พู้นเนาะ
ได้บ่มันติดตู้ตัวนั้นบ่
ติดอีกนะ
เออ มีแต่ออกเนาะออกก็ต้องดามค้ำเงาค้ำเงาค้ำเงา
ครับเงาใบแท็กเหรอโอ้ใบแท็กห่างอยู่
บ่เออมันห่างอยู่ด้านใน
จับสามเหลี่ยมซอย
ตัวปัดเอ็นใจเอ็นใจมันต้องเอาโซ่นี่ออกก่อน แต่มันเฮ็ดอิหยังนี่มันมีจุดนี้
อืม
แล้วก็นี่ก็เคียง
เคียงเด้
นี่จุดนี้
แท่นเคียง
จุดนี้ก็บิดสายพานหนึ่งเดี๋ยวมันไปซื้อดอกจอกกันนั้นมาเลย ดอกจอกรถเก๋งนั่นเฮา
ข้อยบ่เอากระปุกนั่นข้อยนั่น
ฮะ
<laughs>
เอาอันปั้นเลยบ่
เคียงตัดตออ้อยข้อยนั่น แบบนั้นแหมมันใส่
เอาให้โดยกันเลยบ่
บ่ก็เป็นสายพานนี่ล่ะ
แม่นบ่
มันก็เป็นแค่เฟืองกลับจั่งซี้คล้ายๆตัวกระจายเฟืองน่ะแหม
เออมีก็เฮ็ดไปตัว ตัวแก่นเคียงนี่เกี่ยวกับอิหยังก็เคียง ดึงลงอยู่บ่
บ่ได้เอาลงบ่
จักแหละ
เปลี่ยนคานใหม่อยู่สิบ่ได้อันนี้บ่
เออมันล่ามกันมาเด้เนาะ
ต่อกันเบิดเบิ่งนี่มันค้ำกัน
อืม
คันได้สูงกว่านี้จักหน่อยเนาะ
ก็จะบ่ได้ลืมมันดอกบ่นี้
ตัดถิ้มเลยเหรอวะตัวนี้ แท่นหม้อน้ำตัดใหม่เลยวะ สิมาเฮ็ดอิหยังอึเยอะๆจั่งซี้ เบิ่งสิไปต่ออิหยังจั่งซี้อุยุอะหยะอิหยัง สางลงสางลงมันเบิด
ทางมัน
สางมันไงเรื่องสางดิ ดึงสาง
เบิ่งอีหยังเนี่ยเอ้าปั๊มมันจำเป็นบ่ลุงเนี่ยปั๊ม
เป็นหยัง
บ่ถึกตาเว้ยปั๊มยกข้อแหม
เออมันต้องปั้นหยัง
บ่ฮู้มันยกข้ออย่างเดียว เออกับเวียงทอ
มันก็เวียงตัว
มันคือไหลวินใหญ่แท้เอ้าเจ้าเบิ่งว่า
เป็นภาษาเนาะ
นั่นแหละ มันคือเบารอบจัดไปเลย
เบา
มันเบาเฮาก็รีมือเบาๆเอา
เห็นบ่มันก็ขึ้นตาเนาะบ่ทันการเนาะเปลี่ยนวินใหม่อีก
โอ้กูลืมกดเล่นกล้องห่ามึงเอ้ย ตั้งกล้องมึงตั้งโดน
ตัวนี้ก็สิต้องแต่ว่ามันเฮ็ดมันก็ต้องมีตัวแยกอีกเนาะว่าตัวอัน
รู้เลยนะ
เออ
ไม่ใช่แกเอาลูกปืน
โว้ยลูกมันเหลือเลย
นี่ในปาก แกะออกข้างในเนาะปากมันสอดไปเลยทั้งครัวนี่ เปลี่ยนแต่ฝาข้างใหม่ก็ได้เนาะ
เออ
โอ้เปลี่ยนยากนะลุง
เป็นอย่างยังก็ปาดออกก็ตาเลียดที่รถกันตัวนั้น
เออ
เออ
เบิ่งปากฉลามมันก็ได้อยู่เนาะ
เออแปะแต่นี่แหละเนาะนี่ เฮ้ยไอ้ไปซื้อพัดมามา
ข่อยรอมันซื้ออยู่ว่ามึงบ่ต้องซื้อแก๊สแก๊สมึงใส่ของกูมึงซื้อพัดมามาโอ้ข่อยว่าข่อยซื้อแก๊สคุณไหมเพิ่นว่า
นี่แก๊สหยังมันก็ราคาต่ำๆกันซื้อพัดมาที่แนวเคียงมือจะได้แม่นเนาะ
นั่นแหละ
แล้วมาตัดยังตันยังก็ได้
ก็ว่าถังลมกูก็ซื้อบ่ได้ไปทะลึ่งนี่เพิ่นว่าถังลมอยู่บ้านข่อยมันบ่ได้เพิ่นว่าปานเพิ่นสิไปซ่อมอยู่บ้าน อันถังลมแถมน้องคูบตาเพิ่นน่ะแหม
ปั๊มลมนะ
เออให้ว่าข่อยบอกให้ไปซื้อพัดมามาซอยกันผู้ละชิ้นแล้วเนาะ
ซอยคนละชิ้นแล้วเนาะ
ซั่นมันยากเลยนี่
แต่กูซื้อมาอยู่บริการฟรีเพิ่นกูบ่ตายบ่โว้ย
ก็บอกว่ากูก็มีแก๊สมีอันนี้แล้ว
ตัวกูจะได้เงินแต่ละบาทมา
<laughs>
เฮ็ดก็สิแม่กูลงทุนอยู่ผู้เดียวเนาะ
เกี่ยวมันก็มาญาดงานเฮาอีกเด้บัดนี้แม่นบ่คันรถมันคล่องมันก็ญาดงานเฮาอีก
กูสิปล่อยมันเกี่ยวเบิดนั่นแหละ
ให้ต้องเล่นมันจักหน่อย
แต่ตัวนี้มันก็ดังอยู่ว่าเนาะ
ดังดังหนวกหูเลยแหละ
กัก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 
แท่นเคียงเฮ็ดบ่คือเว้ยเฮ็ดบ่งามเว้ย
มันก็เขาเปลี่ยนเอาอันเก่าเลยดิ
เอาแท่นเก่าบ่นี่
ตั้งขึ้นเลยมัน
มันแตกหลายแล้วลุงฝุ่น
แตกอยู่บ่
แตกฝุ่นทั้งฝุ่นก็แตก
มันก็เล็กหน้าสามนี่ล่ะเรียนขึ้นเลยบ่แม่น
แต่เบิ่งมันแตกหมดแล้ว
เออนั่นเล็กหน้าสามเรียนขึ้นจังซี่แหล้วมันก็ต้องยกตัดเอาแท่นตัวเคียงนี่เอาไว้คือเก่าแต่ว่าตัวหลังเดินเหล็กไหม
เอ็นตัวนอกนี่ไหมเฮ็ดมาจังซี่วะมันเป็นเหล็กกล่องเนาะ
ลืมมือนึงมาแล้วเด้นี่อยู่นี่นี่ปาดยางเนาะจุกๆเจ๊กๆเนาะ
มันต้องล้างสะอาดก่อนแหล้ว
ยายมันอันนี้
น้ำมัน มันถนัดอยู่ดอกเผารถนี่ ต้องเอาหม้อแบตเอานี่ลงมา
แม่นคือมึงว่าแหน่เพิ่นน่ะก็อันนั้นบักยุ่นบักทุนบักหยังว่าทุนก็ตัดเจ็ดเป็นอยู่แม่นบ่
เป็น
มาแต่นั้นเขาไปจอดข้างทางนั้นน่ะ รถดำเบียร์นั่น ถังแก๊สนั่นก็ตั้งหั่นนำเลย
แม่น
แต่นั้นก็ไปบ้านมึงก็เอาไป
ยก มันต้องเอาอุ้มลงก่อนเนาะ จั่งบ่ขีด
ก็ดีพุ่นแล้ว
ยกถังอุ้มลงเลย
โอ้ย มันก็เฮ็ด เฮ็ดให้ดีเนาะ
แม่น
มันจะได้เฮ็ดวินเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดมาแล้วเที่ยวกูมาแม่มันยังอยู่แต่เนาะ
ผู้ใด
เที่ยวฝรั่งกูนั่น
<laughs> บ่มีเวียก
ไอ้ยังไม่อยู่กูนี่ตีอยู่
เพิ่นย้านเพิ่นบ่ขึ้นกล้องครับ เพิ่นไปย้อมผมใหม่อาบน้ำอย่างหล่อเลยปลาเราเฮา คน
พี่เขาได้ไหม
เออ
ไอ้แก่ไม่รู้เตรียมตัวมาเสริญ ไอ้แก่เสริญ
คนถ่ายปลาเราดูครับ ไปย้อมผมมาเลย อาบน้ำทาแป้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เอาหมอ ฮะ
มาแต่ไสครับ
โอเค
สวัสดีครับ
เออ ลูกปลาเนี่ยจะมา เออ
<laughs>
นู่นนู่น
I drink.
เอ้ย มึงพามาหยังเลย
โอ้ย มันสิมากินเหล้า
เฮ้อ
ว้าย
สิได้งานบ่ เอา ซื้อมาเลย ซื้อมาเลย ซื้อมาเลย
โอ้ จอมรถ จอมรถ เออ
จอมรถ
เออ จอมรถบอกว่า ว่ากูมานั่งกินแต่เหล้าอยู่ เฮ็ดของงานบ่ได้
You drink, Papa.
เพิ่นว่าหยัง
แม่
เพิ่นว่าป้าป้าเพิ่น
Come drink, Papa.
เรียกป้าบ่
เบิร์กิน แต่ไปกินอยู่คุณ
โอ้ยกิน นี่ทำงาน ทำงาน
ทำงาน ฝรั่งมาปล้นวัวปลาเราเหรอพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดงาน
พอเนาะ
คุณ เราสิมาชวนเรื่องของเรื่องนี่
เอานี่เมาเลยเด้อมึง
มื้อนั้นน่ะ
นัดพ่อเฒ่าแล้วไว้แล้ว
นัดพ่อเฒ่า
ไป เดี๋ยวตามไป โอ้ย จะมาว่ากูตั๋วอีกแล้วบ่เนาะ
เดี๋ยวเราเมาเราก็ขี่รถมานำเจ้าอีก
อยู่เฮือนพ่อ
อยู่พุ่นเลยบ่
กินเฮือนพ่อ
โอเค โอเค
โอเค เจ้าบ่ไปเราสิมานำเจ้า เจ้าไปหาตั๋วเรา
เดี๋ยวไปอีกจักหน่อย เดี๋ยว
ไปก่อนเลย เบนดี้
อีก
เบนดี้ไปเลย
เดี๋ยว รถ โอ้ ไป ก็หลายคนก็พูดได้ครับว่ารถใหม่มันจบ มันจบอยู่ครับ แต่ว่าคุณจะเอาเงินล้านกว่ากับเงิน 200,000 มาเทียบกัน มันเทียบกันไม่ได้ครับ ต้องคิดตรงนี้ด้วยครับ อันนี้ซื้อสดมาซ่อมไป ต่อให้มันเกี่ยวไม่ได้ เราก็นอนอยู่แค่ประมาณ 300,000 เราก็นอนอยู่ประมาณนี้ นอนทุนอะ แล้วถ้าตัวนั้นเกี่ยวได้จริงๆ แต่ยังไงครับ งวดนะครับ อย่าลืมว่างวดนะครับ อย่าลืมว่างวด ทุกคนรู้ดีหมดครับว่ารถป้ายแดงมันดีหมดครับ แต่มันต้องดูทุนดูอะไรหลายๆ อย่างครับ มันอะไรไม่แน่นอน ฝนฟ้าอากาศ ราคาข้าว หรือว่า นั่นนะครับ คนแนะนำก็มีแต่ป้ายแดง ป้ายแดง ผมเชื่อว่าป้ายแดง แล้วคุณเชื่อไหมว่า รถป้ายแดงคุณยังไว้ใจไม่ได้ครับ รถป้ายแดงดีไม่ดีก็อาจจะไม่จบ บางอู่ต่อดี บางอู่ต่อไม่ดี บางอู่ติดหนี้มาเป็นล้าน 2 ล้าน รถเกี่ยวข้าวไม่ได้ ก็มีนะครับ เชื่อไหม แล้วก็เพราะฉะนั้นก็มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยครับ ก็อย่างปลาเราเขาก็มีทุกอย่างก็มีมาจากรถเก่าครับ รถเก่าๆ เน่าๆ ที่หลายคนว่านั่นแหละครับ อันนั้นดีกว่า อันนี้ดีกว่า ลองดูครับ เนาะ เดี๋ยวบอกว่าได้กำไร 50,000 แต่ค่าเทรลเลอร์เรามาก็ 16,000 แล้วครับ มันเหลือเท่าไหร่ครับ มันเหลือไม่เท่าไหร่เอง แต่ว่า <laughs> พูดตรงๆ ครับ ซื้อมาถ่ายคลิปก็ได้ไม่ใช่น้อยๆ นะครับ กว่าจะถึงวันเกี่ยวและระหว่างเกี่ยวอีก ยังไงคนก็ติดตามครับ ผมว่าเพชรเจริญผมนี่จ๋อยเลยเนี่ย มีแต่คนรอติดตามคันนี้ครับ การตลาดมันมีหลายอย่างหลายแบบครับ ซื้อรถใหม่มาเขาดูแค่วันเดียวครับ ที่เหลือถ้ามันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวได้เขาก็ไม่ดูเหมือนเดิมครับ มันต้องดูคันนี้ด้วยครับ ไม่ใช่ครับ รอซ้ำเติมครับ ผมบอกแล้วให้เล่นรถใหม่ อย่าไปเล่นรถเก่า มันได้ซ่อมนาน อย่าลืมว่ายิ่งซ่อมแล้วคนก็อยากรู้ว่ามันเสียตรงไหน ตรงไหนมันเสีย คนจะรอแนะนำ คนจะรอซ้ำเติม คนรอลุ้น นี่ครับ ซื้อคันนี้เหมือนซื้อหวยครับ อย่าคิดเยอะ เจอกันครับ สวัสดีครับ